ในบทที่สองท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สาม สาเหตุหลักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถพาตนเอง ไปสู่ความสำเร็จได้ดั่งใจหวัง ได้แก่ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน สอง ไม่สร้างนิสัยที่พาตนเองไปสู่ความสำเร็จ สาม เอาแต่นั่งรอผลลัพธ์โดยไม่ลงมือทำ ในบทที่สามนี้ท่านจะได้เรียนรู้กลไกและผู้ช่วยคนสำคัญในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ เนื่องจากองค์ความรู้ในเรื่องนี้ถือว่าเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่สำคัญยิ่ง ในการที่จะเปลี่ยนตัวท่านให้เป็นบุคคลที่ทรงพลังในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ กลไกในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จก็คือสมองของเรานี่เอง ซึ่งเป็นเครื่องมือสุดวิเศษที่ธรรมชาติได้สร้างให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ หากเราเข้าใจธรรมชาติการทำงานของมัน เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกเหนือไปจากการทำความเข้าใจสมอง ซึ่งเป็นกลไกทางกายภาพในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จแล้ว ท่านจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของจิตสำนึก ความเข้าใจในหลักการการทำงานของสมอง ซึ่งจะทำงานร่วมกับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก จะเปลี่ยนแปลงท่านให้เป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จให้ได้ดั่งใจหวัง